สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ม่อนยิปซีพยากรณ์นะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อคลิปกันนะครับในไพ่ของ Oracle นะครับไพ่ชุดทำดีสมหวังนะครับอันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับก็จะมาดูไพ่ตั้งแต่หมายเลข ยี่สิบห้า นะครับถึง ยี่สิบแปด นะครับอันนี้เราจะมาดูว่าความหมายแต่ละไพ่เป็นอย่างไรนะครับยังไงก็ฝาก เพื่อนๆช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเรามาดูกันเลยนะครับไพ่หมายเลขที่ ยี่สิบห้า นะครับอ่าไพ่ใบนี้นะครับเป็นรูปของ อ่า ผู้หญิงนะครับกับผู้ชายซึ่งมีใบหน้าทับซ้อนกันนะครับก็มองภาพรวมก็เหมือนไพ่เพศที่สามก็ได้นะครับนี่แล้วมีมงกุฎครอบด้วยนะครับด้านหนึ่งขาวด้านหนึ่งดำนะครับอันนี้ต้องบอกว่าลักษณะของรูปไพ่โทนพื้นก็จะเป็นสีม่วงสีม่วงนี่อาจจะหมายถึงเรื่องของเพศนะครับเพศที่สามส่วนสีดำนี่คือความลึกลับการปกปิดซ่อนเร้นนะคราวนี้ในด้านของความหมายไพ่ใบนี้นะครับก็ความหมายคือใครที่จับได้ไพ่ก็ไพ่ใบนี้ก็อาจจะหมายถึงคุณอาจจะมีบุคลิกนะครับที่เป็นสอง สองแบบในอยู่ในคนคนเดียวกันนะครับหรือถ้าในเรื่องของอารมณ์ก็อาจจะแบบอารมณ์แปรปรวนเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่อนข้างง่ายค่อนข้างอารมณ์แปรปรวนนะคราวนี้มาดูในด้านของการงานคุณอาจจะทำงานสองอย่างนะครับที่แตกต่างกันและทำไปด้วยกันได้นะหรือบางครั้งคุณกำลังคิดที่จะทำอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานนะครับอาจจะไม่ได้ทำอย่างเดียวอยากจะทำเพิ่มเติมนะครับคราวนี้ในใบหน้าของคนคนนี้นะครับเขาจะมีการแต่งหน้าทาปากด้วยนะครับบางทีงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการแสดงงานบันเทิงงานที่ ต้องพบปะผู้คนนะครับอันนี้ก็สามารถทำได้นะในด้านการเงินนะครับก็จะหมายถึงเรื่องของ เป็นการลงทุนทั้งสองด้านนะครับหรือเป็นการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนนะครับเป็นสองฝั่งนะประมาณนั้นนะครับการเงินไม่ลำบากไม่ขัดสนนะมีมีเงินในการลงทุนอยู่เขาเรียกว่าบริหารได้ที่เป็นทั้งซ้ายทั้งขวาเท่าๆกัน ในด้านของสุขภาพนะครับสุขภาพก็ระวังเรื่องของผิวหน้าผิวหนังนะครับหรือระบบฮอร์โมนฮอร์โมนเพศ ฮอร์โมนภายในร่างกายผิดปกติมีบางอย่างที่มากเกินไปมีบางอย่างที่ลดน้อยเกินไปนะครับสวิงอารมณ์จะสวิงนิดนึงนะครับ ในด้านของความรักในคนโสดนะครับก็คุณจะได้เจอคนที่หน้าตาคล้ายๆกันนะครับเข้ากันได้นะครับบางครั้งรู้สึกว่าเหมือนเป็นคนคนเดียวกันหรือเคยเจอกันมาก่อนนี่ในด้านคนโสดนะครับคุณมีโอกาสเจอคู่แบบนี้ ในด้านของคนที่มีความรักและมีคู่แล้วเนี่ยเป็นคู่ของคุณก็จะเป็นคนที่มีหน้าคล้ายกันมีอะไรหลายๆอย่างเหมือนเหมือนกันหรือเป็นเนื้อคู่กันนะครับมีความสมดุลกันนะครับไม่ลำบากนะครับมีความสุขพอสมควรนะครับในความหมายของไพ่ใบนี้บางทีมันมีหลายๆอย่างที่ ปกปิดซ่อนเร้นที่ไม่สามารถเปิดเผยกับภายภายนอกหรือสื่อข้างนอกได้สาธารณะอะไรเงี้ยนะครับบางทีมันอาจมีการเก็บความรู้สึกนั่นเองนะครับ อ่ะมาดูใบต่อนะครับใบต่อไปไพ่ใบที่ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกนี่เป็นรูปของผู้หญิงนะครับใส่หมวกนะแล้วก็มีเครื่องบินนะครับลอยอยู่บนศีรษะพื้นโทนหลังเป็นสีขาวนะครับบอกถึงความสุขความสำเร็จความคาดหวัง นะไพ่ใบนี้มันจะเป็นรูปของเขาเรียกว่าผู้หญิงนะครับ ที่กำลังคิดถึงเรื่องของเครื่องบินก็คือการเดินทางอ่าเพราะฉะนั้นความหมาย keyword ของมันก็คือการเดินทางการเดินทางไกลต่างประเทศการศึกษาต่อการได้ไปทำงานต่างประเทศได้ท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับหรือการมองอะไรที่มันค่อนข้างสูงคาดหวังสูงอ่าประมาณนี้หรือแม้กระทั่งบางครั้งมองถึงเรื่องของการพักพักผ่อนท่องเที่ยวผ่อนคลายนะครับนะมาดูในด้านการงานการงานเขาบอกว่างานที่เกี่ยวกับการเดินทางงานที่เกี่ยวกับยานพาหนะ งานที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับมีเป้าหมายชัดเจนนะงานที่ทำแล้วคุณมีความสุขสนุกนะงานที่เกี่ยวกับภาษาต่างต่างประเทศภาษางานที่เกี่ยวกับยานพาหนะเนี่ยสามารถทำได้นะครับ ในภาวะการเงินนะครับก็ต้องบอกว่ามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับเป็นคนที่เก็บเงินเพื่อเที่ยวก็ได้นะจะใช้เงินในการท่องเที่ยวหรือใช้ ในการเดินทางค่อนข้างเยอะช่วงช่วงที่เขาเรียกว่าอะไร บางที มันมีความหวังในเรื่องของการเงินอนาคตเป้าหมายค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะในเรื่องของอนาคตการเงินมาดูด้านของสุขภาพ สุขภาพนะครับ ร่างกายค่อนข้างแข็งแรงนะระวังเรื่องของความดันนะครับปัญหาทางด้าน ทางเดินหายใจนะครับแต่ก็ไม่มากนะ บางครั้งไพ่ใบนี้จะสื่อถึงเรื่องของภาวะขาดน้ำด้วยระวังด้วยนะครับแล้วก็นอนไม่ค่อยเป็นเวลานะมาดูในด้านของความรักในคนโสด คนที่ยังโสดนะครับก็ความหมายของไพ่ใบนี้คือบางทีคุณอาจจะต้องโสดต่อไปเนาะเพราะว่าความคิดหรือสเปคของคุณค่อนข้างสูงไพ่ใบนี้มันเป็นคนที่คิดไกลคิดสูงสเปคสูงนะครับเพราะนั้นบางทีก็ยังไม่ยังไม่เจอคนที่ใช่นะครับบางทีนะครับไพ่ใบนี้จะมีอิทธิพลเนื้อคู่ของคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะครับหรือเป็นคนต่างถิ่นหรือเป็นคนจรนะคือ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 ต้องมองว่าคุณถ้าเกิดคบหาแล้ว ถูกสเปคถูกทางอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะครับบางทีคนไทยแต่ไปอยู่ต่างประเทศก็ได้เหมือนกันนะครับ ในด้านของความรักของคนที่มีคู่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่า เดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับในระยะทางในการเดินทางนะเป็นคู่รักนักเดินทางชอบท่องเที่ยวเหมือนกันอะไรแบบนี้นะครับนี่คือความหมายของความความรักที่มีคู่แล้วนะครับมาดูใบต่อไปใบที่ยี่สิบเจ็ด ใบที่ยี่สิบเจ็ดอ่าจะเป็นรูปของชายนั่งผูกเชือก รองเท้าให้ผู้หญิงนะครับชายคนนี้เนาะสังเกตจากพื้นภาพของตัวไพ่จะเป็นสีขาวอีกแล้วนะครับก็หมายถึงความสุขความความสบายใจความสมหวังนะครับดูลักษณะสีหน้าของผู้ชายคนนี้นะครับเขามองไปที่เชือกเหมือนตั้งใจที่จะผูกให้นะครับอย่างจริงจังส่วนผู้หญิงคนนี้ กลับมองที่โทรศัพท์แท็บเล็ตนะครับหรือสมาร์ทโฟนมองแล้วก็กดเล่นไปเหมือนไม่สนใจนะครับแต่ก็ยื่นขาไปให้ผู้ชายคนนี้ผูกให้ ความหมายของไพ่ใบนี้ก็คือการเสียสละให้อีกฝ่ายหนึ่งหรือการยอมให้อีกฝ่ายหนึ่งอย่างเต็มใจนะครับหรือทำอะไรบางอย่างโดยที่เหมือน เขาเรียกว่าเหมือนบางครั้งไม่ได้มองเหตุผลแต่ทำด้วยความรู้สึกทำด้วยใจบางทีถ้าเป็นความรักก็คืออาจจะมองมองว่าความรักทำให้คนตาบอดได้เหมือนกันนะครับเอามาดูด้านการงานการงานเขาบอกว่า ความ ต่างกันนะครับแต่ก็ ร่วมมือหรือช่วยเหลือกันได้นะครับมีผู้หนึ่งเสียสละมากกว่าอีกผู้หนึ่งนะครับแล้วก็ ความใจเย็นในด้านของงานนะครับงานอาจจะมีการหยุดชะงักชั่วคราวนะครับหรือถ้าเป็นงานในสายเกี่ยวกับออนไลน์ก็สามารถทำได้นะครับ มาดูด้านการเงินนะครับก็จะมีการติดติดขัดขัดบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ก็พอจะช่วยเหลือดูแลกันได้กับ กับกับกับสถานการณ์คนรอบตัวการกับญาติพี่น้องกับคนรักนะครับ คราวนี้มาดูด้านสุขภาพให้ระวังอะไรครับเกี่ยวกับข้อเท้ารองรองเท้าเนี่ยมันจะอยู่บริเวณฝ่าเท้าข้อเท้ากล้ามเนื้อนะครับเอ็นเอ็นร้อยหวายนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของการใช้โทรศัพท์มากเกินไปด้วยนะครับเนี่ยนะครับมันมีโทรศัพท์เข้ามาในภาพด้วย ในด้านของความ บางทีก็เขาเรียกว่าเจอคนที่แตกต่างกันกันก็ได้นะครับเจอเจอที่คนที่แตกต่างกันแต่ก็ไปด้วยกันได้นะอืมอาจจะแตกต่างในเรื่องของอายุก็ได้นะครับสังเกตผู้ชายคนนี้จะอายุเยอะหน่อย ผู้ชายคนนี้จะเป็นเด็กเลยนะครับอาจจะหมายถึงว่าได้ได้แฟนเด็กกว่าหรืออายุมากกว่าต่างกันที่อายุก็ได้นะครับคราวนี้มาดูในด้านของความรักของคนที่มีคู่แล้วนะอ่าก็จะหมายถึงเรื่องของความแตกต่างแต่ก็สมดุลเหมือนกันนะครับพยายามปรับตัวพยายามที่จะ จูนให้มันเข้าหากันได้ดูแลกันได้นะครับเหมือนเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องความสัมพันธ์จะเป็นแบบนี้นะครับ ใช้ความเอื้ออาทรเข้ามานะครับในการที่จะประคับประคองชีวิตคู่นั่นเองนะครับมาดูไพ่ใบต่อไปนะครับไพ่หมายเลขยี่สิบแปด อ่า ไพ่ใบนี้ก็จะเป็นรูปของชายยืนกอดอกแล้วก็ให้ ทำหน้าค่อนข้างแบบว่าเหมือนหวงเหมือนหึงเนาะ มีผู้หญิงอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ไพ่ใบนี้จะมี keyword เกี่ยวกับเรื่องของความหวงแหน การปกป้องนะครับ การ หวง ระแวง ขี้หึง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ไว้ใจนะครับ แอบทำลับหลังก็ได้นะครับเพราะว่าสังเกตไหมใบหน้าของผู้ชายคนนี้ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนหวงเนาะแต่ผู้หญิงกลับยังยิ้มให้อีกฝ่ายหนึ่งนะนั่นหมายความว่ามีการซ่อนเร้นปิดบังทำอะไรที่มันไม่ไม่เปิดเผยด้วย มาดูความหมายของด้านการงานนะครับเขาบอกว่าในด้านการงานอ่ะจะมีคู่แข่งนะครับ เขาเรียกว่าที่ที่แบบเราคาดไม่ถึงนะครับคู่แข่งหรือคนที่ที่เราคิดว่าไม่ใช่คู่แข่งหรือเป็นไส้ศึกก็ได้หรือเป็นอะไรที่เราคนที่เราไว้ใจกลายเป็นศัตรูเนี่ยประมาณนี้เราระมัดระวังหน่อยเรื่องของการงานนะครับแล้วก็ เรื่องของการลอกเลียนแบบนะครับงานบางอย่างอาจจะ ต้องมีการก๊อปปี้จากอีก อีกอีก อีกอย่างหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งเพื่อที่จะมาเป็นของเราต้องต้องต้องดูงานประเภทนี้ด้วยนะครับการงานอาจจะมีเรื่องของการถูกเลิศละเมิดลิขสิทธิ์อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ มาดูด้านการเงินบ้างครับก็ การเงินก็จะ เป็นเรื่องของคนที่แบบจะมีคนที่จะคอย ขอความช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองกับคุณอยู่ตลอดนะครับ เป็นคนที่แบบจะดูขี้เหนียวเนาะใช้จ่ายยากนะครับไม่ไว้ใจใครง่ายๆในเรื่องของการเงินนะครับเนี่ยลักษณะการเงินค่อนข้างหวงนะหวงเนี่ยหวงหมดนะครับความรักหวงเงินหวงทรัพย์สินได้หมดนะครับ มาดูในด้านของสุขภาพบ้างระวังเรื่องของความเครียดนะครับความวิตกกังวลหวาดระแวงนะครับ ก็เกินเขาเรียกวิตกจริตเกินจริงนะครับ กลัวไปหมดทุกเรื่องนะครับอันเนี้ยนะครับระแวงไปทุกเรื่อง ในด้านของความรักคนโสดนะครับก็ระวังจะไปยุ่งกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วนะครับหรือคนที่ มีพ่อแม่หวงนั่นแหละประมาณนั้นนะดูตามภาพดูนะครับ คราวนี้มาดูความรักของคนที่มีคู่แล้วเขาบอกอีกฝ่ายหนึ่งนะครับขี้หวงขี้หึงอีกฝ่ายหนึ่งก็ปกป้องดูแลนะ เเขาเรียกว่าคิดมากน้อยใจอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นคนสบายๆแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็เครียดจนเกินไป <laughs> ประมาณนี้นะครับพยายามปรับตัวกันนะอ่ะโอเคครับนี่คือความหมายของทั้งสี่ใบสำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราค่อยมาต่อกันใหม่นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ